สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาแกงส้มนะคะ แกงส้มผักรวมนะคะ
ใส่กุ้ง
แกงส้มผักรวมใส่กุ้งนะคะ เดือดบุ๊บบุ๊บเลยนะคะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แกงส้ม เฮาสิมีหยังแหน่ มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ น่ากินแฮงมื้อนี้นะ แกงส้มนะคะ อาหารลดน้ำหนัก คุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านไหนนะคะ ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แกงส้มนะคะ ยั่วๆ ค่ะ แกงที่นี่หอมถึงบ้านคุณนะคะ จากครัวเรืองแสน เอามาให้เบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ แกงส้มนะคะ ยั่วมากเลยค่ะพี่น้อง แกงส้มนี่คือว่าพริกแกงค่ะ บ่ได้อีหลีคือมะขามเปียกนะคะ ไม่ได้ให้ดูขั้นตอนแรกนะคะ ให้ดูขั้นตอนสุดท้าย เอามายั่วน้ำลาย เอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งว่าอาหารลดน้ำหนัก เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุผู้สุคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนพุ้นละ สวัสดีจ้า